สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูวรรณนะคะจะมาสอนเรื่องแผนภูมิวงกลม จะอยู่ในแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ข้อสามใหญ่นะคะ โจทย์เขาเขากำหนดข้อมูลจากการจัดประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์นำเสนอข้อมูลเป็นแผนภูมิวงกลมได้ดังนี้ เขาก็ให้แผนภูมิวงกลมของเรามานะคะ แผนภูมิวงกลมจะแสดง ข้อมูลต่างๆตามที่ เขากำหนดให้การประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์ในแผนภูมิวงกลมก็จะมีเพลงใกล้รุ่ง ความฝันอันสูงสุด ยิ้มยิ้มสู้ แสงเทียน แล้วก็ยามเย็น มาดูคำถามกันเลย คำถามข้อแรกนะคะ เขาบอกว่า มีผู้สมัครเลือกร้องเพลงพระราชนิพนธ์อะไรบ้าง อ่า เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย ก็คือใกล้รุ่ง นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ ใกล้รุ่ง นำมาเขียน แล้วก็ ความฝันอันสูงสุด ยิ้มสู้ แสงเทียน ยามเย็น นำมาเขียนให้หมดนะคะ ครูเขียนตัวอย่างให้ดูใกล้รุ่งอย่างเดียว แล้วก็นักเรียนไปเขียนต่อ ก่อนเขียนจะลืมใส่คอมมาเล็กๆไว้ด้วยนะคะ อ่ะ ข้อสอง เขาโจทย์เขาถามว่าผู้สมัครร้องเพลงใดมากที่สุด ผู้สมัครร้องเพลงใดมากที่สุด ส่วนที่มากที่สุดของวงกลม ตรงนี้เดี๋ยวนักเรียนไปดูเอง เขาแบ่งออกเป็น หนึ่งส่วนก็คือยิ้มสู้ แสงเทียนยามเย็น ใกล้รุ่ง ความฝันอันสูงสุด ส่วนที่มากที่สุด นะคะ ก็จะมีผู้สมัครร้องเพลง มากที่สุด นักเรียนเลยพิจารณานะว่าเขาแบ่งส่วนไหนมากที่สุด ข้อสาม ผู้สมัครเลือกร้องเพลงใดน้อยที่สุด น้อยที่สุดก็คือส่วนที่แบ่งน้อยที่สุดอ่ะ ตอนนี้ครูครูมองเห็นแล้วว่า เขาแบ่งส่วนไหนน้อยที่สุด นะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจเดี๋ยวทักไลน์ส่วนตัวมาถามครู ไปเลือกมานะคะว่าส่วนที่น้อยที่สุดเป็นใกล้รุ่ง ความฝันอันสูงสุด ยิ้มสู้ ยามเย็นหรือจะเป็นแสงเทียน ส่วนที่น้อยที่สุดก็คือ ส่วนที่เขาแบ่งเล็กที่สุด ข้อสี่ ข้อสี่ เขาถามว่าเพลงใดมีผู้สมัครเลือกร้องเพลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เขาไม่ได้กำหนดเปอร์เซ็นต์อะไรมาให้เราเลยนะคะ ในแผนภูมิวงกลมจะมีทั้งหมดนะคะ เวลาเราเทียบเราเทียบเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวงกลมนะคะ มีทั้งหมด ทั้งทั้งวงกลม ทั้งวงกลม มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้นักเรียนต้องรู้เองโดยอัตโนมัติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบ่งออกเป็น ยี่สิบห้า ที่เขาต้องการถามว่าเพลงใด มีผู้สมัครร้อง มีผู้ เพลงใดมีผู้สมัครเลือกร้องเพลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิธีการหาก็นำ หนึ่งร้อย เพราะว่าวงกลมมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็หารด้วย ยี่สิบห้า ไปเลย หารด้วย ยี่สิบห้า ก็จะได้เท่ากับ สี่ หนึ่งร้อย ส่วน ยี่สิบห้า หรือความหมายเดียวกันก็คือ หนึ่งร้อย หารด้วย ยี่สิบห้า ก็เท่ากับ สี่ สี่ ตรงนี้นะคะ ก็คือการแบ่งออกเป็น สี่ ช่องเท่าๆกัน นักเรียนสังเกตวงกลมของเราจะมีขีดเล็กๆนะคะ ตรงนี้ เขาแบ่งออก เป็นช่องเล็กๆ มีทั้งหมด สิบหก ช่อง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้แค่ สี่ ช่อง ผู้สมัครที่เลือกร้องเพลงที่แบ่งออกเป็น สี่ ช่องก็คือ ใกล้รุ่งนั่นเองนะคะ อันนี้นักเรียนก็นำใกล้รุ่งไปเติมนะคะ นำใกล้รุ่งไปเติม ครูเขียนให้ดูตรงนี้ เพลงใกล้รุ่ง ข้อห้า เขาถามว่าผู้สมัครเลือกร้องเพลง ผู้สมัครเลือกร้องสองเพลงใดรวมกัน แล้วเป็นครึ่งหนึ่งของผู้สมัครทั้งหมด ครึ่งหนึ่งของผู้สมัครทั้งหมด ต้องเลือกสอง สองเพลง แล้วก็เป็นครึ่งหนึ่งของผู้สมัครทั้งหมดนะคะ ครึ่งหนึ่ง วงกลมนี้เขาแบ่งออกเป็น สิบหก ช่อง ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของวงกลม เท่ากับ สิบหก หาร สอง เท่ากับ แปด ช่อง เขาให้เลือกสองเพลงที่ เป็นครึ่งหนึ่งของวงกลม ถ้าเราไม่ มองหาสองเพลงที่รวมกันได้แปดช่องเราก็ ดูเลยนะคะ ข้อนี้ง่ายๆเลย ใช้เส้น ผ่าศูนย์กลางของวงกลมแบ่งได้เลย ครูเจอแล้วนะคะสองเพลงนั้นคือเพลงอะไร หรือนักเรียนจะนับช่องนำสองเพลงที่รวมกันแล้วได้ แปดช่อง ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของวงกลม เวลาคิด ความฝันอันสูงสุดแบ่งออกเป็นสองยิ้มสู้แบ่งออกเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ ยิ้มสู้แบ่งออกเป็นหก ใกล้รุ่งแบ่งออกเป็น สี่ ยามเย็นแบ่งออกเป็น สาม แสงเทียน แบ่งออกเป็นหนึ่ง ข้อนี้ ข้อห้า ผู้สมัครเลือกร้องสองเพลงรวมกันแล้วเป็นครึ่งหนึ่งของผู้สมัครทั้งหมด ครึ่งหนึ่งของผู้สมัครทั้งหมดก็คือครึ่งหนึ่งของวงกลมนะคะ ตอบมาเลยสองเพลงนั้นคือเพลงอะไร นี่นักเรียนไปตอบเองนะคะ ข้อหก โจทย์เขาถามว่าผู้สมัครเลือกร้องเพลง ผู้สมัครเลือกร้องสามเพลงใดรวมกันแล้วเป็นครึ่งหนึ่งของผู้สมัครทั้งหมด อันนี้เลือก สามเพลง เป็นครึ่งหนึ่งของผู้สมัคร สามเพลงรวมกันได้แปดช่อง อ่า เช่น สามเพลงนั้นก็คือใกล้รุ่งนะคะ ยามเย็น แล้วก็แสงเทียน เราก็นำไปเขียนเลย ใกล้รุ่ง ข้อนี้ทำให้ดูนะคะ ใกล้รุ่ง แสงเทียน แล้วก็ แสง เทียน และ ยามเย็น ข้อเจ็ดเขาถามว่าถ้าผู้สมัครร้องเพลงทั้งหมดสามสิบสองคน มีผู้สมัครร้องเพลงยิ้มสู้กี่คน ทั้งหมดทั้งหมดของวงกลม ข้อนี้เวลาคิดนะคะ ทั้งหมดของวงกลมมีเท่ากับสามสิบสอง ทั้งหมด มี สามสิบสองคน ผู้สมัครทั้งหมดทั้งวงกลมเลยนะคะ มีสามสิบสองคน แล้วเขาถามว่า มีผู้สมัครร้องเพลงยิ้มสู้ ยิ้มสู้ของเรานะคะ ยิ้มสู้ของเราตรงนี้ มีทั้งหมด กี่คน ยิ้มสู้ของเราแบ่งออกเป็นทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง อ่ะ มีทั้งหมด หกช่องเท่าๆกัน ย้อนมาดูทั้งวงกลมมีทั้งหมด สามสิบสอง คนที่เป็นผู้สมัครนะคะ หนึ่งช่อง หาหนึ่งช่องก่อน ว่ามีผู้สมัครกี่คน หนึ่งช่อง มีผู้ สมัคร เวลาคิดก็คือ นำสามสิบสองหารด้วยสิบหกเพราะทั้งหมดมีทั้งวงกลมมีสิบหกช่อง หนึ่งช่องก็จะมีผู้สมัคร สามสิบสองหารสิบหกได้ สองคนนั่นเอง ยิ้มสู้มีทั้งหมดหกช่อง ก็จะได้เท่ากับ หกคูณ สองเท่ากับ สิบสองคน เพราะฉะนั้น ข้อเจ็ดตอบ สิบสองคน ข้อแปดก็เช่นเดียวกัน นะคะ ทำคล้ายกันกับข้อเจ็ดเลย ถ้ามีผู้สมัครร้องเพลงยามเย็นเก้าคน มีผู้สมัครร้องเพลงทั้งหมดกี่คน ยามเย็นเก้าคน ข้อนี้เขาบอกว่า ยามเย็นทั้งหมดเก้าคน ยามเย็นตรงนี้นะคะ ยามเย็นมีทั้งหมดเก้าคน เก้าคนแต่เขาแบ่งออกเป็น สามส่วนเท่าๆกันนะคะ แบ่งออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน ก็จะได้ส่วนละ สามนั่นเอง เอาเก้าหารสามนะคะ เก้าหารสามเท่ากับ สามคน ช่องละสามคน ช่องละสามคน แล้วทั้งหมดมี สิบหกช่อง นักเรียนก็นับต่อไปเลย สาม สาม ช่องละสาม หรือถ้านักเรียนไม่อยาก นำสามมาบวกกันเยอะๆแบบนี้ ก็ให้คิดทั้งหมด ทั้งหมด ก็นำสิบหกไปคูณกับสาม ก็จะได้คำตอบว่าเป็น กี่คน ได้เท่าไหร่นักเรียนมาเติม ข้อแปดนะคะว่าได้เท่าไหร่สิบหกคูณกับสามได้กี่คน ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนทักไลน์ส่วนตัวมาถามครูได้เลยนะคะ